หน้าเด็กมากค่ะ ติ๊กกัญญารัตน์อายุ 45 ใครจะเชื่อคะต้องบอกว่าล่าสุดนี้นะคะ ก็ออกมาเปิดเผยภาพเป็นภาพโชว์เอวของอดีตนางเอกสาวชื่อดัง หันมาเอาจริงเอาจังเรื่องการดูแลรูปร่างจนสามารถลดได้มากถึง 10 กิโลกรัม เชื่อว่าหลายคนต้องจำกันได้ค่ะ ติ๊กกัญญารัตน์นะคะหนึ่งในอดีตนางเอกหน้าหวานมากฝีมือ ซึ่งทิ้งงานละครไปร่วม 10 ปีนะคะผันตัวเองโดยทำงานเบื้องหลังอย่างเซฮายรายการท่องเที่ยวค่ะตอนนี้เจ้าตัวก็ทำมา 13 ปีแล้ว ใครไหนเองที่เรียกติ๊กเซฮายไปแล้วล่ะค่ะ ปัจจุบันเนี่ยเธออายุ 45 ปีกันแล้วนะคะ ซึ่งทำพ่วงกันเนี่ยกับตำแหน่งการเป็นทูตสันถวไมตรีของประเทศญี่ปุ่นด้วย โดยเธอเองเนี่ยเริ่มก้าวเข้าสู่วงการตั้งแต่ปี 2537 เลยแล้วค่ะ จากบทบาทนักแสดงรับเชิญในเรื่องผ้าทอง แล้วก็ต้องบอกว่าหลังจากนั้นเธอเองก็มีผลงานติดต่อกันมาเรื่อยๆ การันตีถึงความสามารถของเธอค่ะ ปัจจุบันนี้โฉมหน้าของเธอก็ยังคงเป๊ะปังเหมือนเดิมถึงแม้จะอายุเข้าเลข 4กันแล้ว มาติดตามรับชมสำหรับโฉมหน้าปัจจุบันกันค่ะ จะเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยขนาดไหน สวยขึ้นมากน้อยขนาดไหนมาชมกันค่ะ